ไลน์มันขึ้น สวัสดีค่ะทุกคน
หนึ่งแสนคนดูเร็วจังพอยังซ้อม
สี่คน ตอนนี้พี่ชากำลังจะบินไปเวียดนามนะคะ เป็นแอดมินไง
อันนั้นอันอันนี้อันมีน้องชา มาส่งพี่ชา
โอ้
ไม่เอา เอาดูนะ
สินเจ้า
ไม่อ่ะ ไม่เอา
แอบแอบว่ามีคนแอบถ่าย
อ่ะถ้าถ้าเขามันมีงานแบบต้องการอีฟ้า พี่ก็ต้องสนใจ
เป็นระเบียบ
หูเหลาอ่ะ
นอยต้องไปพรุ่งนี้
ทำไมอ่ะ
พาขาดอ่ะของ
แม่
อะไรนะ
พาสปอร์ตมันขาดวัน
เอาเราใช้บัตรประชาชนไม่ได้หรอ
ไม่ได้อ่ะข้ามประเทศ
ถ้าไปแจ้งความมันได้ป่ะหนู
ไม่ได้ มันมันหกเดือนไงมันต้องใช้หกเดือนครับ
แล้วทำไงอ่ะ
แม่หวี
วันนี้ทำใหม่
ต้องเลื่อนไปไปพรุ่งนี้แล้ววันนี้ไปทำไหม
ทำไมอ่ะ
พาสปอร์ต
พาสปอร์ต
ไม่ ไม่แต่จริงๆแม่วีก็จะจองตั๋วไม่ได้ถ้าถ้าพาสปอร์ตขาดหกเดือนตั้งแต่แรก
หัวอะไรต่อ
โอ้ยแรงเกิน
ยายเขาเป็นอะไร
อันนั้นอยู่ที่ชายใช่ปะ
อยู่ได้แค่ห้าห้า
สามสอง หันอีกฝั่งนึงเดี๋ยวเขาถ่ายเขาก็เห็นหรอก ข้อมูลส่วนตัวไง ระวังเวลาเปิดอะ
บ้านพักคนชราเขาก็ต้องเห็นอยู่ดี เหมือนคนรำมวยปะ สาวเกาหลีกับหนุ่มนักมวย
อุ้ยหมดหนุ่มหน้า
เกาหลี
เหมือน
เวียดนามค่ะไปเวียดนาม
ไปไหน
ไปไปข้างนอกอะไรอ่ะ
จะไปเข้าเล้าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเล้า
ชาลอตวันนั้นเราไปไหนอะไรนะเอโรวาปะ
ที่ไปคู่ใช่ป่ะใช่ใช่เราว่า
ก็คือตาตา
เหมือนเหมือนแต่งงานกับรปภ ฉันหันไปถามฉันเหรอว่าแต่งงานกันแล้วพ่อ
รำแบบรำแบบอุ้ยมันมันโป๊ะตรงฟิลเตอร์นี่แหละ ไปเล้าไหมพี่ฟ้าหนูหิวข้าวหนูโมจะโมโหหิวแล้ว
เฮ้ยอยู่จะมาชวนไปแล้วบ้าง
ไอ้ยายนี่
เราไอ้นี่เราต้องไปตรงไหนอะ
เข้าตรงนี้มีเข้าอันนี้เป็นฟาสเลย
โอ้ยเป็น fast track ตายแล้วบุญวาสนาของเอชาลอตมันว่า <laughs> มันได้นั่ง business class อะ
จังหวะเนี้ยสายการบินเข้าได้แล้วครับ
ช่วยถือหน่อยเผื่อเผื่อเขามีบุญถ่ายรูปหนูบ้าง โอเค
อุ้ยมา เมื่อกี้โกงโกงโกงกัน
แม่พรุ่งนี้ใช่ไหมแม่พรุ่งนี้ใช่ไหม
ต้องอย่างนั้น ไม่งั้นก็บินคืนนี้แต่เสียดายตังค์
ก็มีคืนนี้ก็ได้นะจะได้แบบ
ทุ่มหนึ่งแต่ไปตลาดตลาดกันเนาะ
เออจะได้ไปกินข้าวได้เลย
ซื้อตั๋วให้มัมสิ
ฉันไม่ใช่คนต้องรับผิดชอบนะคะเรื่องนี้
ฉันแซวค่ะ อ่ะไลฟ์เหรอ
ไลฟ์เป็นแอดมินบ้านแอดมินบ้าน
แม่
เป็นแอดมินบ้านเพราะว่า
สลับอ่ะไปไหนแล้ว
ก็คือต้องไปกับพี่นุชาว
ใช่
เข้าตรงนี้ได้ได้เลยเดี๋ยวพี่ติดต่อ
แต่คนไม่รู้นะคะคุณนุชา
โอเคโอเคโอเค
ป้าแต่ว่าขอแป้งแป้ง
ดูดูดู
ไปแล้วนะยายหนูหิวข้าว
กระเป๋าอะไร เดี๋ยวไปนะ
ยังไม่เข้ายังไม่เข้าเข้าตรงนู้น
ทำไมอ่ะพี่ปอเป็นไรอ่ะ
ชุดพี่ซันสุดแซ่บ หิวข้าวไม่ไหวแบบ มันจะโมโหหิวอ่ะ ก็เลยต้องต้องรีบไปกินข้าวก่อน แล้วใดๆก็คือ ลืมเอายาแพนิคมา แฟนๆเวียดนามอย่าพุ่งนะ แฟนๆเวียดนามอย่าพุ่งมาหาน้องนะ ก็ดูยายดิไม่มาสักทีอ่ะมันหิวข้าวอ่ะ
เราต้องเข้านี่หรอ
ใช่ ไม่มาเนาะคุณยาย
คุณยายจะมาป้าเงินถือพาสปอร์ตคุณยายเข้าไปแล้วก็ชุด
ไปก่อนละ ห่างกันสักพักมันคงจะดีสักกว่า
เข้าไปแล้ว
ค่ะ ไปละไม่รอยายละ เดี๋ยวจะเข้าเครื่องสแกนด้วยได้ปะ
ไปค่ะ พาสปอร์ตใส่กระเป๋าเลยนะคะพี่เดี๋ยวหล่นค่ะ
พี่ป้าค่ะแว่นตาเก็บแล้วค่ะ เก็บไปไหนคะ เนี่ย เฮ้ยทุกคนต้องไปแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ตอนกินข้าวนะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ตอนกินข้าวนะ